เอาละครับลงไม่ลง ลงไม่ลงลงไม่ลงเออ เออ เอาแล้วใจเย็นๆเอ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เออ เออ <laughs> ให้เวียนหัวก่อน เอาขึ้น
ช้าๆไม่ต้องรีบเอานำธงขึ้นไปโบกสะบัด
เออเออสวย
เอ อ นี่นะประเทศไทย
โอ้สวยมาก โอ้โหสวย
โอ้ตอนนี้ปะทะกันเลยครับพญามังกร กับเทพดาบจา
พุ่งใส่เราเปล่าวะ มันยิงไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเงยหัวหน่อยเงยหัวถึงมังกรหน่อย
ยิงไปหัววะเสียวจังเลย
เอาลงมาอีกแล้ว ดาจา เอาละครับลงมาเลยเอ้า